<coughs> เดี๋ยว <coughs> อัด คลิปเพิ่มอีกหน่อยนะครับ เกี่ยวกับ <coughs> intermittent fasting นะครับ ก็ จะอธิบายให้ง่ายเสริมเข้าไปอีกนิดนึงนะฮะ เกี่ยวกับจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น มันเหมือนกับว่า เอาเปรียบเทียบเนาะว่า ทำไมจะมีเคสแบบว่าบางคนทาน clean เนี่ยเนาะวันละ8มื้ออะไรเงี้ย ทำไมสุดท้ายเขาก็ยัง อ้วนเป็นหมูหรือว่าลดน้ำหนักไม่ลงหรือว่ากล้ามยังไม่ออกมาเป็นทรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สำหรับ ทำไมคนที่ทานเป็น fasting นะครับ ใช้ diet เทคนิคเป็น fasting นะครับ เขาถึง ทำได้นะครับ อันนี้เป็นหลักคิดนะครับ มันคือจริงๆ มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยไลฟ์สไตล์ metabolism rate ฮอร์โมนอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นคอนเซปต์เนาะ คอนเซปต์จะเป็นว่า มันเหมือนกับสุมไฟอะครับ สุมไฟ สุมไฟ ถ้าเราทาน clean 8 มื้อเนี่ย หลักการก็คือเราก็ทานอาหารเข้าไป แล้วก็ burn ทานอาหารเข้าไป burn ทานอาหารเข้าไป burn แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่า ระหว่างมื้อแรกถึงมื้อที่2เนี่ย มันเผาเสร็จหรือยัง มื้อแรกมันเผาหมดหรือยังนะครับ ตื่นมา breakfast อ่ะ portion เท่านี้นะครับ ข้าวไก่ เราไม่ทราบว่ามันหมดหรือยัง แต่ว่าถึงเวลา อ้าว 10 โมงเราต้องกินอีกแล้ว ข้าวไก่ เที่ยงทานอีกแล้ว ข้าวไก่ 11 โมง 12 โมงข้าว อ้าว บ่ายโมง บ่าย 2 โมงมาอีกแล้ว ข้าวไก่ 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 clean นะ แต่ว่า มัน burn ไม่หมดอะครับ มัน burn ไม่หมด ทีนี้พอ มัน burn ไม่หมดเนี่ย มันก็ไปกองนะฮะ ไปกองไอ้ไฟที่ไฟก็คือระบบเมตาบอลิซึมของเราเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า มันยังทำงานได้ไม่เต็มที่เลย อยู่ก็ โยนมาอีกแล้ว โยนเชื้อมาอีกแล้ว โยนมากเข้า โยนมากเข้า นึกสภาพกองไฟมันมีแค่นี้นะฮะ แต่อยู่ก็โยนอาหารเข้ามา โยนอาหารเข้ามา โยนอาหารเข้ามา เหมือนโยนอะเชื้อโยนไม้เข้าไป มันก็แทนที่ว่าไฟมันจะแบบเผา มันก็เฮ้ย มันเยอะเกิน มันก็กด กด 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 ไอ้สุมไฟที่เรามีตอนแรกมันก็ลดลงนะฮะ กลับกลายเป็นว่าไอ้ที่เราคิดว่า ทานบ่อยๆ เมตาบอลิซึมจะเผานะฮะ มันดันไม่เผา เพราะมันย่อยมื้อเก่าไม่หมดนะครับ อันนี้ผมถึงแนะนำ เคยแนะนำ Apple Cider Vinegar เนาะ ทีนี้หลักการของ fasting เนี่ย มันคือการสุมไฟกองโคตรใหญ่เลยครับ กองใหญ่มากๆ สุมแบบใหญ่มากๆเลย สุมเสร็จไม่พอนะครับ คือเราอดอาหารมามากๆแล้ว ตู้ม เราไป training อีก train แบบบ้าคลั่งเป็นบ้าเป็นหลัง ไอ้ไฟกองใหญ่กองเนี้ย มันก็ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกครับ มันรอเผาเต็มที่แล้ว มันรอละ ไม่ว่าอยู่จะโยนอะไรมา มันเผาหมดนะครับ เผา utilize หมด เอาไปใช้หมด และจะไม่เก็บอะไรเป็น fat เลยนะครับ ทุกอย่างก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วก็คือ insulin sensitivity มันยิ่งสูง metabolism ยิ่งสูงนะครับ แล้ว you โยนเข้าไปตุ้ม ทั้งใช้ทั้งเผาทั้งแบบ whatever คือยังไง you ไม่มีทางกักเก็บเป็น fat แน่นอน มีแต่ build muscle ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้เป็นคอนเซปต์นะฮะ concept comparing เฉยๆนะ ไม่ใช่ subject comparing อย่าเอาใครมาเทียบกันนะครับ concept comparing เฉยๆว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าหมายความว่าคนที่ทานคลีนอะไร8มื้อเราสามารถเผาได้ก็ อันนั้นเป็น subject นะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์กว้างๆ จะได้เข้าใจกันเรื่องเกี่ยวกับการสุมไฟนะครับ